ป๊าดเป็นตาสะออนบ่จ้าพี่น้องหมักพริกแม่ดกดกจ้า มื้อนี้มาเก็บผักซอยน้องสาวค่ะมื้อนี้น้องสาวอ่ามีออเดอร์เนาะจ้าส่งอ่าลูกค้าไหมค่ะพี่น้องลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้สิเก็บผักได้จักบาทกันค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมื้อนี้พามา ชมสวนน้องสาวอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้น้องสาวมาตัดผักส่งลูกค้าอีกแล้วจ้ามื้อนี้ เบิ่งตัดผักมื้อนี้ว่าสิได้จักบาทกับพี่น้อง ผักอีตูมเนาะเพ่น
อืม
ผักหยังแน่มื้อนี้
ผักอีตูผักชี
มื้อนี้สิมาเก็บผักอีตูกับผักซี่เอิ้นผักซี่กินเนาะ
ซี่กินซี่เหล้า
เออผักซี่กินผักซี่ลาวมันนะพี่น้อง <coughs> ผักอีผักอีตูนี่สองมือเก็บเทื่อนึงค่ะพี่น้องมึงผักอีตูนี่งามเร็วเร็วยิ่งตัดยิ่งแตกดีไหมจ๊ะ
ผักอีตูเดี๋ยวนี้อั่นตัดซุมื้อ
โอ้ผักอีตูเดี๋ยวนี้ตัดซุมือพะนะพี่น้องเนี่ย ตัดแล้วลดน้ำแล้วเขาตัดซุมือเนี่ยน้องสาวก็สิ รัดพร้อมเนาะจ้ะ เฮ็ดกำจักบาทใส่ดู กำละ
ผักอีตูนี่ส่งแม่ค้าสามกำสิบบาท
เออ ต้องแม่ค้าสามกำสิบบาทจ้ะพี่น้องผักอีตู จ้ะ แม่ค้าเพิ่นก็สิไปขายต่อกำละห้าบาทจังซี่นะจ้ะ เออพี่น้องเอ้ย ต้นผักอีตูนี่อันได้จักเดือนแล้วนี่ผักอีตู
อันนี้เอามาปลูกตั้งแต่เดือนตุลา
อืม
อะไรเบิ่งเหวียงตุลา จ้า สวัสดีค่ะ
เออ ผักอีตูไอ้ สี่เดือนค่ะพี่น้องนี่
สี่เดือนก็ยังได้ตัดอยู่
เออเบิ่ง ผักอีตูสี่เดือนก็ยังได้เก็บแทบเก็บแทบทุกมื้อเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้เนาะ ส่งลูกค้าแม่จ้านี่ เออบ่ได้ไปขายยากเลยค่ะพี่น้องลูกค้าสั่ง เออสั่งแล้วก็มาเก็บมาตัดไปให้ลูกค้าไหมค่ะพี่น้อง หมักพริกนี่คือคือกันเลยค่ะพี่น้องนี่ หมักพริกนี่ก็ มีลูกค้าสั่งก็เก็บอยู่เรื่อยๆไหมคะพี่น้อง อันเขาต้นน้อยๆนี่ก็ลูกดกดกเลยค่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าลูกบ่ดก เดี๋ยวเนี่ย ต้นน้อยๆกับเบิ่งเนี่ย ลูกดกอีหลีดิพี่น้องเบิ่ง หมักพริกไหมจ๊ะ หมักพริกพันธุ์หยังก่อน
พริกซุปเปอร์ฮอต
อืม
อันนี้ซุปเปอร์ฮอตมาพริกเอ่อส้มตำเผ็ดเป็นตะได้
จ้ะอันนี้หมักเอ่อหมักพริกซุปเปอร์ฮอตด้วยจ้ะนี่เผ็ดเผ็ดหมักพริกอันสำหรับตำส้มตำแม่จ้ะนี่ เนี่ย ต้นเขาจะก็จะประมาณนี้แหละจ้ะต้นเขาบ่ใหญ่ บ่สูงไหมคะพี่น้องแต่ว่าลูกดกอีหลีพวนพี่น้องเอ้ย ดกดก เห็นปะ สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมื้อนี้ พามารีวิวชมสวนน้องสาวแล้วก็สิมาเก็บผักค่ะพี่น้องไป จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่สิ มาซอยน้องสาวเก็บผักส่งลูกค้าค่ะพี่น้องผักอีตูผักซี่จีนผักซี่ลาวนะจ้ะ เเดี๋ยวน้องสาวเก็บผักอีตูแล้วก็เดี๋ยวป้าอยู่สิไปเก็บผักเอ่อ ซี่จีนเนาะจ้ะลุ้นไปนำกันค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้สิได้จักบาทจ้า
ป้ายุขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อจากคลิปที่แล้วที่ป้ายุได้อ่าลงไปแล้วได้ระบายความอัดอั้นตันใจนะคะพี่น้องป้ายุอ่านทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องเด้อมี เอฟ ซี หลายท่าน เอ่ออยู่ในสภาพเดียวกันกับป้ายุป้ายุเป็นกำลังใจให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่แนะนำมาเนาะจ้าเนาะขอบคุณจากใจเด้อแก่พี่น้องเด้อมันจังใดล่ะอัดอั้นตันใจอีหลีเด้อค่ะพี่น้องป้ายุมาทุกปีจะมาเจอสภาพเจอปัญหาแบบนี้นะคะพี่น้องเออมันเป็นอีหยังที่ให้เฮาน่าเบื่อ บางครั้งนี่เจอแต่จั่งซี้จนบ่อยากมาเมืองไทยพู้นเดะค่ะพี่น้องเออ อ่าความคิดเห็นป้ายุเนาะจ้ะเฮาเฮามาเที่ยวมาหา ครอบครัวมาหาลูกเฮาก็อยากมาเที่ยวมาอยากสบายใจเนาะจ้ะเนาะแล้วอีกอย่างเงินคำมันก็หายากยากยิ่งเศรษฐกิจจั่งซี้อ่าเดี๋ยวนี้เนาะจ้ะเนาะ เออจั่งพวกป้ายุจั่งซี้นะค่ะพี่น้องเศรษฐกิจแบบนี้อิหยังก็แพงไปหน้าเฮาก็ต้องปรับเดะค่ะพี่น้องปรับตัวเองปรับการใช้ชีวิตอันใดบ่จำเป็นเฮาสิบ่ซื้อเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิอ่าแบบใช้แต่แนวจำเป็นนะคะพี่น้องเด้อขอบคุณจากใจหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้มาเก็บผักซอยน้องสาวส่งลูกค้ามื้อนี้เอ่อลูกค้าเพิ่นสั่งมาหลายนะคะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เป็นกำลังใจให้ป้ายุตลอดมานะจ๊ะ ผักเพิ่นก็งามงามค่ะพี่น้องเออมาอยู่กับบรรยากาศธรรมชาติอยู่กับหัวกับสวนแบบนี้สำบายใจมีความสุขค่ะพี่น้องสำหรับป้ายุกับเอ่อน้องๆนี่บ่มีปัญหากันหยังนี่ค่ะพี่น้องเอ่อครอบครัวป้ายุนี่จะเป็นครอบครัวอบอุ่นแล้วก็ เอ่อเวลามาเจอกันกับน้องๆกินข้าวนำกันจั่งซี้เราจะคุยกันนัวหัวม่วนแล้วเราบ่ได้คุยเรื่องเงินในถุงกันเดะค่ะพี่น้องบ่ได้ถามเรื่องเงินเรื่องหยังต่างคนต่างเอ่อ มีหน้าที่มีความรับผิดชอบก็เฮ็ดไปนะคะพี่น้องส่วนเอ่อคนอื่นที่มารบกวนเรานี่ก็ก็มีแต่คนอื่นทั้งนั้นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคนในครอบครัวนี่พวกเราเข้าใจกันดีนะคะพี่น้อง ผักชีจีนงามงามค่ะพี่น้องเก็บแป๊บเดียวได้เป็นหอบเบิ่งเนี่ย <laughs> ค่ะโอ๊ยเก็บผักก็มันมือตั่วล่ะค่ะพี่น้อง
มามื้อนี้มะเขือออกลูกเยอะแล้วจ้ะพี่น้องมือเอ่อเมื่อสองมื้อที่แล้วป้ายุมารีวิวนี่ เขาหัวก็สิเป็นดอกนะพี่น้องเอ้ยนะ นี่มะเขือขาวด้วยจ้ะนั่น ลูกขาวๆไหม ป้าดดกอยู่นี่นะจ้ะ นี่กำลังจับลูกแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็สิได้เก็บ ส่งลูกค้าส่งขายเนาะจ้ะเบิ่งผักอีตูอันน้องสาวว่างามเร็วเร็วพี่น้องเบิ่งเพิ่น เก็บขายกับบ่ทันนี่นี่ งามเร็วไหมค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะงามเร็วอีหลี อีตู้เพิ่นเนี่ย
แต่มาบุญทวี
อืมแม่น บุญพระเวทนี่ก็ นั่นน่ะ พุ่นน่ะเห็นบ่จากกอ
อืออยากไปตัว แสดงว่าเราเราฉีดฮอร์โมน
อืม ตาไป
มื้อนี้มาเก็บผักส่งลูกค้าสองเจ้าค่ะพี่น้อง ค่ะผักอีตู้นี่เพิ่นจะมัดเป็นกำขายเนาะจ้ะสามกำสิบบาทส่วนผักหอมก็จะขายเป็นกิโลจ้ะส่วนผักซี่กีนนี่ก็จะขายเป็นกิโลเหมือนกันค่ะ เอ่อเบิ่งพี่น้องไอ้ต้นหอมเพิ่นงามงามเมื่อสองมื้อนี้ที่แล้วเพิ่นถอนไปนี่ สี่กิโลแล้วจ้ะพี่น้องส่งแม่ค้าอั่น ร้านส้มตำจ้ะ มื้อนี้ก็ถอนอีกแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะเพิ่นก็จะถอนส่งตามออเดอร์นะคะพี่น้องเพราะว่า น้องสาวป้ายุนี่เพิ่นสิบ่อั่นไปนั่งขายเองนี่ค่ะพี่น้อง ก็คือจะมีแม่ค้า มารับอีก ทอดหนึ่งเนาะจ้ะแล้วแม่ค้าเพิ่นก็สิไปขายในตลาดจังซี่นะคะพี่น้องหรือหรือเอ่อส่งตามร้านค้าในหมู่บ้านในชุมชนเนาะจ้ะนี่ค่ะ
มาเก็บผักยามมื้อแลงบ่แม่นหยังนี่ค่ะพี่น้องก็คือว่า ไอ้ส่งแม่ค้าเนาะจ้ะเพราะว่าแม่ค้าเพิ่นสิเอาไปขายตลาดแลงเนาะจ้ะ
เก็บผักมาแล้วเราก็สิมาคัดเนาะค่ะส่วนผักซี่กีนต้นหอมจั่งซี้อ่าน้องเขาก็จะล้างอ่า ขี้ฝุ่นหรือขี้ดินหรือเศษใบไม้ที่ติดมาเนาะค่ะ ค่ะนี่แม่ค้านี่จะคัดแบบนี้ค่ะพี่น้องป้าอยู่กับมานั่งคัดซอยน้องสาวเนาะจ้ะส่วนผักซี่กีนเราก็สิเลือกเอาใบเหลืองเขาออกเนาะค่ะ อ่าก็ให้เหลือแต่อ่าใบเขียวๆสวยๆนะคะพี่น้องนี่ค่ะน้องก็จะมัดเป็นแบบนี้แล้วก็สั่ง กิโลแล้วนะจ้ะนะ ค่ะนี่จะทำแบบนี้นะคะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวก็สิมีเอ่อ เอ่อคนปลูกผักนำกันนี่แหละค่ะสวนใกล้ๆกันเพิ่นก็สิมารับเอาแล้วเพิ่นก็สิเอาไปส่ง อ่าให้แม่ค้าเนาะจ้าแม่ค้าเจ้าเดียวกันนะคะแม่ค้าเพิ่นก็สิรับอ่าไปขายในตลาดเนาะค่ะตลาดแลงนะคะพี่น้องอืม จ้าขายต่ออีกทอดเนาะจ้า อ่าพี่น้องเอ้ยได้ขายดี แฮ่งเอ่อบ่มีของขายนะคะพี่น้องปลูกบ่ทันค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็ได้ใส่ถุงลงไปแล้วจ้าพี่น้องนะเรียบร้อยแล้วจ้านะ ค่ะ ผักซี่กีนสองกิโลผักอ่าต้นหอมสองกิโลนะจ้าผักอีตูหนึ่งร้อยบาทจ้านี่คืออ่า ออเดอร์เจ้าแรกเนาะจ้าเนาะ ค่ะนี่ผู้อันเพิ่นมารับไปอ่าส่งให้แม่ค้าเนาะจ้าเพิ่นก็ปลูกผักขายคือกันจ้าอยู่ใกล้ๆนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพมาโดนแล้วค่ะพี่น้องอาชีพเสริมคือกันล่ะแต่ว่าเพิ่นสิปลูกตลอดเนาะจ้าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดมาก่อนน้องสาวป้าอยู่อีกเนาะจ้านี่
บัดนี้สิเก็บบักพริกไว้
พริกบ้านเก็บสิดน
<laughs>
ไปเก็บ
ผักพริกกิโลหนึ่ง
โอ้ พริกโลนึงเก็บสามคนข้าวเดียวคนตัว
เออ อ่ะไปไปไปแล้วคนเดียวให้พี่น้องเอ้ยนั่น ผู้มันรักผัก
เดี๋ยวอันบักที่เนี้ยก็สองกิโลเนี่ย
<coughs> สองกิโลเต็น
เดี๋ยวเราจะไปส่งเป็นสองกิโล
นั่น
กับบักบวบกับ
อืม
ฝรั่ง
นี่ มาส่งผู้มาเอาผัก
ผักหอมจักโลก่อน
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บบักพริกซอยกันมานี่เมื่อกี้เก็บผักจ้าพี่น้อง มันนี่เก็บบักพริก อุ้ยบักพริกอีหยังสมาดกแถวนี้ไหม ดกคักดกแน่
บัดนี้ก็สิมาเก็บบักพริกค่ะพี่น้อง มีเอ่อออเดอร์มาหนึ่งกิโลเนาะจ้ะอันนี้จะเป็นบักพริกพันธุ์ Super Hot จ้ะ อ่าบักพริกอันนี้เผ็ดเผ็ดค่ะพี่น้องลูกน้อยๆแต่ว่าเผ็ดอีหลีจ้า ส่งแม่ค้าขายส้มตำค่ะพี่น้อง ส่วนน้องสาวน้องเคยก็เก็บผักซอยกันค่ะพี่น้องบัดนี้เก็บผักอ่าส่งเจ้าที่สองเนาะจ้า ลุ้นไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เก็บผักขายเก็บหมักพริก อ่าสิได้จักบาทรวมทั้งหมดเนาะจ้ะตอนนี้ก็ซอยกันเก็บค่ะพี่น้องเอ้ย เก็บไปเก็บไปก็สิเริ่มมืดแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ เก็บบักพริกจนค่ำจนมืดแล้วพี่น้องเอ้ยตาลายแล้วจักอันใดเป็นใบจักอันใดเป็นบักพริกเดี๋ยว ฮะ ไต่ไฟเก็บบัดนี้โอ้พี่น้อง เก็บผักหลายอย่างจ้ะมื้อนี้ส่ง เดี๋ยวไปสรุปกันเนาะจ้าว่าจะได้หลายปานใด
บ่เก็บบ่เก็บ เป็นยังบ่เก็บ ปล่อยให้มันอันนี้
มันต้องไอ้ อะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มัน มื้อนี้เก็บผักได้ไต่ไฟเก็บเลยค่ะพี่น้องเอ้ย
ผักผักผักไอ้นี่มาเลย
อืม
ตามจริง
ตัดเอาได้ตัดกันมันแม่นลงอีกเดี๋ยวให้มันเล่นใหม่ เดี๋ยวจังค่อยมาเล่นเพราะว่า ตัดให้มันอันนั้นไหมตัดจำลงอีกนะเดี๋ยวให้มันอันขึ้นใหม่ เนี่ยมันมันมันอันมันยากมันบ่ได้มาเหน็บ จังซั่นมันต้องเก็บ
ปลูก มักไอ้
พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะงามๆเลยจ้ะ
เป็นขายหมดล่ะ
กาดดอกพี่น้องเก็บคำๆไต่ไฟเก็บ ไอ้ซ้ำนี่แหละจ้ะสิเอามาหนึ่งใส่ปลา อ่ามาสรุป
แปดสิบ
เก็บผัก
สองร้อย
เอ่อ ส่งเจ้าแรกได้จักบาทจ้ะ
สองร้อยยี่สิบ
เอามา
อืม
ไปตูนเด้อะไรทำแม่
กับผักอีตู้นั่นล่ะ
เออ สองร้อยยี่สิบบาท
เออ
อ่า
อืมนี่แหละ อันนี้สี่สิบเนาะ
จ้ะ อืม
เอาไปเด้อค่ะเนาะ
อืม
จังสิบ่ได้ค่าเทียนบ่พอกัน
จักบาท เจ้าแรกก็ได้สองร้อยหกสิบบาทค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นผักเจ้าที่สองเนาะจ้าเจ้าที่สองเนี่ยก็คือแม่ค้าในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เดี๋ยวน้องสาวก็สิเอาไปส่งเนาะจ้าขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อเฮามาสรุปผักกันเนาะค่ะ เจ้าแรกได้สองร้อยหกสิบบาท เจ้าที่สองก็ได้เอ่อสองร้อยยี่สิบบาท รวมมาก็สี่ร้อยแปดสิบบาท สุดยอดเลยค่ะพี่น้องเก็บผักมื้อนี้